จำได้ไหม
อันนี้คือห้องในฝันเลยเหรอ เอาแบบนี้เหรอ เฌอแตมเขาเริ่มโตแล้ว เขาเริ่มเบื่อแบบว่าไม่ค่อยอยากให้เป็นห้องเจ้าหญิงแล้ว อยากเป็นห้องแบบวัยรุ่น ชอบแล้วเหรอ
เราอยากได้เตียงอย่างนี้อ่ะเตียงมีอันนี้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 ค่ะ
อะไรนะ น่านอนใช่ไหม
บ้านนี้เลี้ยงหมาดัชชุน
เฌอแตมอยากได้หมาพันธุ์นี้พอดีเลยอะ
เออหน้าตาแบบนี้เลย
อยากได้
ไม่งั้นเราก็มีลูกเพิ่ม
โอเค จบมีลูกเพิ่มลูกคนชื่อเชอร์เบตหรือว่าเฌอแตมจะมีลูกล่ะ
ไม่แล้ว
เอาไว้เฌอแตมตอนมีลูกแม่จัดไว้ให้อย่างนี้เลย
เพื่อนๆต้องคอมเมนต์นะคะ ให้พ่อเฌอแตมเอาดักชุนแล้วเดี๋ยวฉันจะไปอ่านให้พ่อฟัง
โห ดูอะไรอยู่ครับแม่ปูเป้
ไมค์ของแม่ค่ะ ไมค์ใหม่ ไมค์ไร้สายอันใหม่ นี่แม่ติดแล้วเรียบร้อยนะคะ
ไหนอยู่ตรงไหน ไม่เห็นมีเลย
อยู่ตรงนี้เล็กนิด้เดียว
โอ
เล็กแบบว่าเหมือนแบบว่าไข่มุกเม็ดเล็กๆอะติดอยู่กับเสื้อ คือไม่มีแบบอันใหญ่ๆหนาๆโลโก้เธอทำไม่มีค่ะ ซ่อนได้อย่างนี้เลย ไมค์ใหม่ของแม่นะคะ เป็นของ Hollyland รุ่น LARK M ทู S หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ เล็กๆหนีบแบบนี้ได้เลย เวลาเราถ่ายอะค่ะ ก็จะไม่เกะกะลูกตาคนดู แล้วก็ติดง่ายๆค่ะ
แล้วนี่แม่ปูเป้นั่งอยู่บ้านใครอะครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะก็คือบ้านใหม่ของแม่นะคะ ที่เพิ่งจะ renovate ไม่ใช่แม่อยู่ที่ IKEA ค่ะ
เรามีคนใช้ด้วยนี่เนี่ย คนใช้กำลังล้างจานอยู่ตรงนู้น สวัสดีครับ
เนี่ย
คนใช้
สวัสดีค่ะ
ไหนจะตามติดอยู่หรือเปล่าไหม
นี่ค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ ล้างจานเหรอ
ลาที่ตัดตัดเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้จะทำกับข้าวแล้ว ไม่มีเนื้ออะไรเลย อันนี้ไง อะไรก็ไม่รู้ ไข่เจียว
ทำไข่เจียว
ไข่เจียว
เฌอแตมอันนี้คือแป้ง
โอ้
นี่ไง น่าจะเป็นแบบแป้งพิซซ่าเนี่ยเขาแผ่แป้งให้แบบเป็นวงกลมแบบนี้ไงว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเป็นไข่เจียวให้ชูจัง
เอา เอ้าหิวเลยเนี่ย
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้นะคะ ตั้งใจอยากมาหา inspiration ในการแต่งห้องใหม่ให้เฌอแตม เพราะว่าเฌอแตมเขาเริ่มโตแล้ว เขาเริ่มเบื่อแบบว่าไม่ค่อยอยากให้เป็นห้องเจ้าหญิงแล้ว อยากเป็นห้องแบบวัยรุ่น แม่ก็นึกไม่ออกว่าวัยรุ่นเป็นยังไง ก็เลยจะพาเฌอแตมมาดูที่ IKEA แล้วก็ให้เขาบอกหน่อยสิว่าอยากได้ประมาณไหน
แป๊บนึงนะ ขอทำจานนี้ให้เสร็จก่อนค่ะ
โอ้หิวเหลือเกิน เอาเอาไข่เจียวใส่มือแม่เลยก็ได้แม่กินเลย
ได้ได้
โอ้ลูกทำไข่เจียวมาให้
ร้อนนะคะ
อร่อยมากค่ะโอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้อร่อยมาก
ร้อน ไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ กล่องก็น่ารักสุดๆ เคสนี้คือชาร์จในตัวด้วยนะ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ ก็คือติดกับกล้องใหญ่ก็ได้ ก็คือกล้องที่เราถ่ายกันอยู่ตอนนี้นะ หรือว่าจะไปติดกับโทรศัพท์ก็ได้ นี่เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลย อย่างโทรศัพท์แม่ คือเป็น Type C ก็เสียบแล้วก็รับไมค์ตัวนี้ได้เลย
แบบที่ติดกล้องใหญ่พ่ออยู่ตอนเนี้ยมันก็จะมีตัวรับแบบอันนั้นน่ะแม่ปูเป้ถ่ายให้ดูหน้าตาเป็นไง นี่ที่ติดกล้องใหญ่พ่ออยู่ตอนเนี้ย
นี่
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อันเล็กๆน่ารัก
บางๆเล็กๆสะดวกสวยงามชอบแล้วเหรอ
เราอยากได้เตียงอย่างนี้อ่ะเตียงมีอันนี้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 ค่ะ
อะไรนะ ผ้าห่มเยอะๆหมอนเยอะๆหรอมินิมอลด้วยนะมินิมอลไหมอะดูหมอนเยอะๆอะสไตล์ modern เข้าไปข้างในค่ะนี่แค่ห้องแรกเองคือเขาจะแต่งห้องตัวอย่างเอาไว้เยอะนะคะแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย
อยากได้หมา
วิธีจังสวัสดีเจ้าบ้านสวัสดีอยู่ตรงนี้
ส
สวัสดีครับ
วัสดี บ้านนี้เลี้ยงหมาดัชชุน
บ้านนี้เรียกหมาดัชชุน
ขอขอเขาไปเลยตัวเนี้ยเฌอแตม
อยากได้
เฌอแตมเขากำลังอยากจะได้หมาใหม่ดัชชุนพอดีด้วย
เฌอแตมอยากได้หมาพันธุ์นี้พอดีเลยอะ
เออหน้าตาแบบนี้เลย
อยากได้ อยากได้
เฌอแตมแม่ถ่ายรูปให้ ยิ้มแฉ่งอ่าโอเคเขาจะตั้งชื่อดับบี้ ถ้าได้ดัชชุนน่ะ
ฉันขอวางมันไว้ตรงนี้ มันจะได้นั่งดีๆ
ตามสบาย เออบ้านนี้นะแม่ว่าเป็นสไตล์ cozy ไหมอบอุ่นอังกฤษอะไรอย่างงี้ไหมดูจากเฟอร์นิเจอร์นะคะแล้วนอกบ้านก็แบบเป็นรั้วต้นไม้สวยๆ
อุ้ยบ้านนี้มีหมาตัวไว้ต้อนรับ
โกลเด้นนี่ไงโกลเด้นไม่ชอบหรอ
อ๋อ บ้านนี้ใหญ่ โอ้ดูบ้านนี้สิคะเห็นนอกบ้านได้ด้วย
บ้านนี้วิวห้างค่ะมองไปเห็นร้านของเล่นด้วยไปค่ะโอ้โหเขามานั่งก็หาวน่านอนใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่มุกใช่ไหม
เป็นนี่โอ้ยมาดูตรงนี้มั่งสิคะ
โต๊ะทำงานแบบนี้ดีเลยนะ
ใช่
เออ
ใช้พื้นที่น้อยโต๊ะก็เล็กๆแค่นี้เองแต่ว่าทุกอย่างก็คือไปแขวนไว้ข้างบน
ฉันอยากได้นี้อะค่ะที่เอาไว้แขวนนะคะ
กระดานเนี้ยเหรอถ่ายรูปไป
อยากได้อะได้ แต่ต้องคิดก่อนว่าเราจะเอาไปไว้ตรงไหน
ก็เอาไว้แทนที่ที่ทำงานชิดำตอนนี้ไงคะข้างบนที่ที่เป็นโต๊ะอะ
คือเฌอแตมเขาอยากย้ายเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดออกหมดเลย
จัดห้องนอนใหม่ทั้งนั้นน่ะ
ใช่แต่ว่าจะไปไว้ที่ไหนอะเฟอร์นิเจอร์เก่าเฌอแตมถ้าเฌอแตมเอาโต๊ะเฌอแตมออกแล้วเราทำมุมนั้นให้เป็นอย่างนี้เลยอะมีทั้งตู้แล้วก็มีแผงงี้นะเฌอแตมก็จะมีคือเฌอแตมเขาอยากได้ตู้โชว์ไว้วางพวกของเล่นของขวัญอะไรของเขาอยู่แล้วไงก็จัดทั้งมุมนี้ได้เลยอันเมื่อกี้เป็นออกสีขาวกับเนื้อไม้สีน้ำตาลนะแต่อันเนี้ยก็จะเป็นโต๊ะแบบว่ามีเริ่มมีสีสันเห็นไหมเฌอแตมชอบแบบนี้มากกว่าป้าถ้าแบบเนี้ยตรงตู้โชว์ฝั่งเนี้ยเขาจะมีความสีเขียวมีเป็นเหล็กๆอ่ะ ชอบแบบไหนมากกว่ากันหรือแบบตู้เมื่อกี้มากกว่า
ตู้เมื่อกี้ค่ะ
อ่ะชอบแบบเมื่อกี้มากกว่าใช่ไหมออกสีไม้
ไปดูในนั้นดีกว่าตรงนี้ดูน่าสนใจ
ฮะ ฮะมีทางลับแต่ก่อนไม่มีอย่างเงี้ย อุ๊ย
ทำไม
ผมไปจะเอ๋เพื่อนบ้าน
โอ้อยากได้โปรเจคเตอร์ค่ะ
โอ้
อ๋อเขามีจอโปรเจคเตอร์เลื่อนลงมาตรงนี้ได้ด้วย
แล้วก็อันเนี้ยเป็นล้อเลื่อนออกมาเวลาจะใช้งานใช้การ
เออ
เสร็จแล้วปิดโปรเจคเตอร์เราก็ฉายหนังอุ้ยตรงนี้เป็นเตียงนอนอ๋อปิดเป็นโซนห้องนอน
เหมือนที่ฉันบอกเราจำได้ไหม
ว่าอะไรอีกอะ
ที่ฉันจำอยากได้อันเนี้ยแล้วก็มีโปรเจคเตอร์จำได้ไหม
อันนี้คือห้องในฝันเลยเหรอเอาแบบนี้เหรอโต๊ะนี้เลื่อนออกมาเป็นโต๊ะกินข้าว คือทุกอย่างอยู่ในห้องเดียวกันน่ะ เอ้ยห้องนี้เจ๋งอ่ะเราดูสิเก็บของได้ถึงข้างบนเลยอ่ะนี่ไงโต๊ะซ้อนๆดูทุกอย่างเก็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วพอจะดูหนังก็ดึงโปรเจคเตอร์ลงมา
มีจอไว้ฉายหนังได้ด้วยเออ
อยากได้อย่างนั้น
เข้าท่าเข้าท่า
อ่านี่ก็คือห้องเหล็กอันนั้นนะคะ
อันนี้ก็คือห้องนี้ไงเรากำลังจะเข้าไปนั้น คือถ้าเราจะทำห้องนอนเฌอแตมให้เป็นแบบนี้นะ เหมือนให้คอนโดเฌอแตมไปหนึ่งห้องเลยอะคือมีทุกอย่างในหนึ่งห้องนอนอะ พื้นที่ส่วนตัวสุดๆนี่ไงเครื่องโปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะฉายมาที่จอตรงนี้
แล้วมันปิดยังไงอะคะ แม่ทายสิคะว่าเท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบเท่าไหร่
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
นี่ไงเฌอแตม
ต้อง ฮะ
ดันมันขึ้นมา แต่เตียงก็มีอยู่แค่นี้เนาะสองเตียง
เตียงนี้เขาเป็นเตียงสองชั้น
เออแต่ถ้าเราทำนะเราคิดว่าเราทำแบบนี้เราจะเปลี่ยนบันไดให้มาขึ้นทางนี้ เราเตียงข้างล่างอ่ะจะให้มันดึงลิ้นชักออกมาได้ได้เพิ่มมาอีกคนนึงเพราะว่าเฌอแตมชอบมีเพื่อนมาค้างบ้านเยอะ
หืม
ไม่งั้นเราก็มีลูกเพิ่ม
โอเคจบมีลูกเพิ่มลูกคนชื่อเชอร์เบต
ไม่แล้ว เชียร์อยากชื่อเชอร์เบต
เอ้า
แต่เพิ่งอย่าเพิ่งตรงนี้ค่ะฉันมีม่านอันนี้เล็กฉันอยากให้มีม่านสองชั้น เป็นม่านอย่างนี้ตรงนี้ฉันจะได้ปิดแล้วมีแค่เฌอแตมอยู่ในนั้น
ในห้องส่วนตัวยังจะมีที่ส่วนตัวอีก
ใช่ค่ะปิดถึงตรงเนี้ยแล้วก็ปิดอย่างเงี้ยแล้วพอปิดอันนี้ค่ะมันก็เป็นมันก็เป็นที่นั่งที่ฉันชอบไปนั่งทำการบ้านอะ
เออ
ตรงนี้ก็ได้
ถ้านอนอย่างนี้แล้วใครจะนอนข้างบนน่ะพ่อ
แล้วก็เลื่อนมาเป็นแม่
แม่ แล้วก็เฌอแตมอยู่ที่พื้น
ไม่ใช่แล้วก็เลื่อนมาเป็นแม่
เอาแม่นอนพื้นเหรอ
โอ้สบายอะ สบาย แล้วจะช่วงที่เราจะอยู่ตรงไหนอะ
ดัดชุนเฌอแตมก็นอนหลังม่านตรงนี้นี่
แต่ฉันอยากน้องให้มันอยู่ในม่านด้วยอะค่ะ
เออเฌอแตมเอาขึ้นเออบนเตียงโอเคนอนบนเตียงเลย
นอนบนเตียงฉันเลยดีกว่า แต่ต้อง
นี่
ทำให้มันไม่อึบนเตียงเฉย
ดัดชุนเฌอแตมก็นอนในนี้ไงแล้วก็เข็นไปเข็นมา
ดี
เออตัวเมื่อกี้นะตัวแข็งๆที่อยู่ห้องนู้นนะเดี๋ยวแม่ทำให้
ไม่ เพื่อนเพื่อนต้องคอมเมนต์นะคะ ให้พ่อเฌอแตม เอาดักชุนมาให้เฌอแตมให้ได้แล้วเดี๋ยวฉันจะไปอ่านให้พ่อฟัง
ยอมให้เฌอแตมเลี้ยง อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่แม่ชอบมากนะคะของไมค์ตัวนี้นะคะก็คือความที่ใช้ได้ยาวนานมากแบตเตอรี่อึดถึกทนนะคือว่าบ้านเราอะถ่ายวิดีโอกันทั้งวี่ทั้งวันนะคะเราก็จะติดเราพูดพูดพูดแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราพักหยุดถ่ายปุ๊บอะเราเก็บใส่กล่องเขาเมื่อกี้เนี้ยตัวกล่องเขาอะชาร์จไฟไปในตัวเพราะฉะนั้นอะเราก็จะมีแบตเตอรี่ในการใช้งานได้ทั้งวันค่ะ สะดวกมากสำหรับบ้านเรา
แม่คะ
ค่ะ
ทายสิคะอันนี้เท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท อุ้ยตายสิบเก้าบาท
ไปมันคือเวลามีดัชชุนนะคะ คนมันจะมาเราก็แค่ทำอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมดัชชุนมันไม่ได้แพง
แม่ทุกวันเนี่ยแม่เอาไว้รูดขนกระต่ายช่วงที่เขาผัดขนไม่ต้องดัชชุนก็ได้เอาไปเอาไปใช้กับกระต่ายเอาไปสองอันไป
ไม่แม่ ก็พ่อบอกว่าของให้ดัชชุนมันแพงมันก็จะพูดว่ามันไม่แพงสิบเก้าบาทเอง
เออ
เวลาหมาไม่สบายอย่างเงี้ยไปหาหมออย่างเงี้ย
ก็ ดูแลมันดีๆมันจะได้ไม่ต้องไม่สบายสิคะให้มันอยู่ในบ้านแอร์เย็นให้ อาหารมันพอพอ
มาดูห้องนอนใหม่ แต่ได้ที่ทำความสะอาด
โอ้
ขน
ถูกมากสิบเก้าบาทอะงงอยู่เนี่ย
แม่ฉันอยากได้อันนี้ค่ะที่วาง iPad อันนี้ก็วางโทรศัพท์ได้และอันนี้ด้วยค่ะแม่ โต๊ะอันเนี้ย
<laughs> ที่บ้านมีที่บ้านมีแต่สีน้ำตาล
นี่ไงคะ
อะไรอีก
อันนี้ยังอยากได้
อยากได้อีกแล้ว
ไม่ไม่ใช่นี้อันนี้ดีกว่าสวยกว่าเอาไว้ในห้องใหม่ชแตมค่ะ
อ๋อโอเค
มันเอาไว้ใส่ของแล้วมันเลื่อนได้เหมือนในหนัง
อืม
เหมือนในอันนั้นนะคะ
อืม
ฉันก็อยากได้ bean bag
อืม
bean bag ใหม่เวลานั่งเวลานั่งดูโทรทัศน์ของโปรเจคเตอร์ใหม่ใช่ไหมคะมันก็จะทำได้ไง
แล้วอยู่ไหนโปรเจคเตอร์
อยู่ในห้องนั้น
ห้องไหน โซนนี้คือโซน sofa bed ค่ะก็คือโซฟาที่ปรับให้เป็นที่นอนได้อันนี้แม่ชอบมากชอบตั้งแต่ IKEA เพิ่งเปิดอะแต่ว่าไม่รู้จะไปตั้งตรงไหนไงอันนี้จำได้แหละหมื่นสี่ใช่ไหมราคา
ไม่รู้สิอู้วันนี้รสชาติมัน
รสชาติ <laughs> สแตมหิวปะ
รู้สึกเหมือนมัชเมลโล่เห็นไหมพ่อลองจับสิมันมัชเมลโล่เลยอ่ะ นี่เห็นไหม
ทุกคนเห็นไหม หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบตอนนี้ลดเหลือเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเราจำราคาได้เลยว่าหมื่นสี่เห็นปะตัวนี้ค่ะปกติก็เป็นโซฟาไม้ที่เราวางเบาะๆแต่เราเลื่อนออกมาก็เป็นเตียงได้
ไม่แพงไม่แพง
แต่ไม่มีที่ตั้งค่ะฮะ
ห้องใหม่ไม่ต้องเอาเตียงอันนั้นแล้วเอาเตียงนี้เลย
เอาซื้อบ้านซื้อบ้านใหม่เลย ฮะคือจะเอาเตียงนี้เป็นเตียงในห้องใหม่เลย
ทำไม
ก็ซื้อเตียงสิไม่ใช่ซื้อโซฟา ห้องนี้เขาแต่งเป็นโรงแรมไหม hotel นะคะแล้วก็มีนาฬิกาของแต่ละประเทศ นี่คือ reception
สามร้อยหกห้าสิบแปดรีวิว
อ๋อมีคนมากดไลค์เยอะเลยโรงแรมนี้ เป็น reception นะครับ
เสร็จแล้วค่ะได้ห้องแล้ว
ได้ห้องแล้วไป ทำเองพักเอง นี่แล้วระยะห่างนะคะของตัวไมค์นะกับตัวรับนะคะที่อยู่ที่กล้องอ่ะเป็นระยะที่ห่างมากเลยนะเดี๋ยวแม่จะลองเดินไปรีวิวที่ห้องนู้นนะคะแล้วก็พูดแล้วคุณพ่อก็เก็บเสียงอยู่ที่นี่นี่นะคะห้องนี้เน้นเป็นแบบสีสันสดใสแต่ก็มีความแบบเขียวธรรมชาติด้วยนะสีตัดกันสุดๆเห็นไหมมีส้มเขียวน้ำเงินห้องนี้ก็เหมาะกับเป็นห้อง artist นะคะ artist แต่ว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องผู้ชายดูจากเสื้อที่แขวนไว้ตรงนี้ก็คือมีแบบเสื้อติดอยู่มีแปรงมีสีเป็นไงคะเสียงชัดเจนดีไหมคะนี่แม่เดินมาตั้งไกลแล้วเนี่ยอ้าวศิลปินค่ะวาดรูปแล้วค่ะ <gasps> วาดโมนาลิซาเลย
เดี๋ยวเอาออกมาแล้วเอาไปเก็บไว้ที่ด้วยนะ
เฌอแตมจริงๆเฌอแตมควรจะตั้งบนแผงเนี่ยแล้ววาดเปล่า
ดีเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท โอ้ยสิบเก้าบาททำไมถูกอย่างเงี้ย
ที่วางโทรศัพท์
โอ้เป็นพวงกุญแจกางขาฟุบ วางได้เลย
เอาไปใช้หน่อยสิ ถูกดีถูกดี
อ่ะเอากี่อันเอากี่อัน
สามสิบ
สามสิบอันซื้อไปขายต่อข้างนอกเหรอ
สามอันไหม คนละอัน ตอนนี้นะคะทุกคนจะได้ยินเสียงแม่กับเฌอแตมชัดแจ๋วแหววมากมายนะเพราะว่าเราเปิดระบบตัดเสียงรบกวนค่ะซึ่งมันเปิดง่ายมากเลยนะที่ตัวไมค์อะค่ะมีปุ่มเล็กๆอยู่กดแค่ทีเดียวเราก็สามารถเปิดหรือปิด
ฮัลโหล
การตัดเสียงรบกวนได้ แล้วแม่กดที่ของแม่ของเฌอแตมก็จะเป็นเหมือนกัน เปิดปิดพร้อมกันได้ด้วยการที่แม่กดแค่อันของแม่แค่นั้น เดี๋ยวแม่จะเปิดตัวตัดเสียงรบกวนไว้นะคะ เพราะว่าแม่ชอบแบบนี้
พ่ออยากกินอะไรอ่ะ มีไข่พะโล้ มีผัดไทย
ผัดไทย
ฮะ
ไม่รู้คืออะไร
อะไรผัดไทย
เนี่ยน่าจะแบบแกงป่าแกงอะไรทางใต้อ่ะ
อ่ะ มีแกงเยอะๆเลยค่ะ
เฌอแตมอย่าเอามือเข้าไปในกับข้าวสิครับ เดี๋ยวก็กินไม่ได้หรอก
อยากกินอันไหน
ขอไข่พะโล้ครับ ขอไข่ดาวสองฟองนะครับ
ไข่พะโล้
เอ๊ะพะโล้มีไข่ดาว เขาเรียกไข่พะโล้ไม่ใช่ไข่ดาว
พะโล้
ถึงขนาดทำเฟอร์นิเจอร์ร้านขายข้าวแกงด้วย
ใช่ คือเฟอร์นิเจอร์เขาว่าดัดแปลงได้กับร้านทุกประเภทไง ตรงฝั่งนี้นะคะ บริการตัวเองก็คือน้ำ แล้วปกติร้านข้าวแกงปักใต้เขาก็จะมีผักให้หยิบกันเอง กดน้ำเอง
ห้องนี้ค่ะ
ชอบห้องนี้เหรอ
และอันนี้ก็ให้หมาดัดชุนชะตานอนได้
<laughs> ฉันเต็มเขาว่าให้เด็กนอนให้ลูกนอน ห้องพ่อแม่ลูก
ดัดชุน
ดัดทุนเลยเรา
นี่ไงคะเฌอแตมแม่พ่อ
โห พ่อแม่จะตามจะนอนด้วยกันได้ไงเตียงเนี้ย
อืมอืมแล้วอันนี้ก็ดัดชุน ตรงเนี้ยค่ะก็ใส่ของดัดชุนได้จริงๆนะ
เออ
ใส่ของเล่นของเล่นข้าว ขนม ของเล่นน้ำอ้าวน้ำขนม
แล้วเฌอแตมลืมอะไรไปปะ แชมเปญแหละ <laughs> เฌอแตมลืมกระต่ายแม่
ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้ก็ได้ไงมีที่ตั้งเยอะ
ตรงนี้เป็นจุดโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆเนี่ยเขาใช้พื้นที่เก่งเนาะแบบว่าเหลือซอกเล็กๆเขาก็เอากระจกติดแล้วตู้วางก็กลายเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วคือห้องนี้จะเป็นห้องที่มีลูกน้อยนะคะตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กอยู่ตรงนี้เก้าอี้ให้นมหรือว่าเฌอแตมจะมีลูกล่ะเอาไว้เฌอแตมตอนมีลูกแม่จัดไว้ให้อย่างนี้เลยห้องนี้เหมือนสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ
ฉันชอบตรงนี้ฉันชอบที่มันมีอย่างเงี้ยเยอะๆอะค่ะ
แล้วดูนี่คือเป็นที่นั่งสมาธินะคะแล้วก็มี
ห้องของคนมีสมาธิค่ะ
ห้องคนมีสมาธิมีฉากกั้นก็คือเป็นตู้เสื้อผ้าห้องแต่งตัว ห้องนี้ดูเรียบแต่ดูสวยเอออันนี้แม่ก็ชอบตะกร้าผ้าสวยจัง เริ่มเทิมเลยอะตอนนี้ดูมาเฌอแตมชอบห้องไหนเรามีห้องที่มีเตียงสองชั้น
เตียงสองชั้น
แล้วก็มีห้องนี้ห้องเมื่อกี้
ห้องที่เรามีวิดีโอให้ดูอะค่ะ
ห้องเตียงสองชั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วก็เปลี่ยนสไตล์เป็นอย่างนี้
ที่มีโปรเจคเตอร์เหรอ ฮะห้องที่มีเตียงสองชั้นแต่อยากได้สีโทนนี้
ใช่
มาเปิดร้านกาแฟอยู่นี้เหรอครับ
ค่ะ อยากกินอะไรคะ
ขอคาปูชิโน่สักแก้วสิครับ
มีอะไรอยู่ในนั้นล่ะคะ
<laughs> ก็มีกาแฟกับนมไงครับ
อ่ะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาต้องไปนั่งก่อน
เฌอแตมจะมารับออเดอร์เฌอแตมโยงนั่งคนละโต๊ะกับเราเพราะเราไม่รู้จักกัน
มีเมนูอยู่ แค่สองอันนะคะ ดูแลมันดีๆด้วย กินน้ำก่อนได้ค่ะ
ลาเต้ค่ะกับครัวซองชิ้นหนึ่งค่ะ
ลาเต้คือนมใช่ไหมคะ
นมกับกาแฟค่ะ
เอาอเมริกาโน่ครับ
มีอะไรบ้างคะ
มีแต่กาแฟ
เอ๊ะ อะไรเนี่ย เจ้าของร้านนี่ไปชงอะไรไม่เป็นใช่ไหมเนี่ย
อ่ะโอเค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 
นี่นะคะโซนนี้เขาจัดเป็นคาเฟ่ นี่นะคะจากตอนแรกจะมาดูห้องนอนนะคะ ตอนนี้จะมาเป็นเจ้าของคาเฟ่แล้วนะ เท่าที่ดูมานะคะ คิดว่าเฌอแตมควรจะเลือกห้องนอนแบบไหน คอมเมนต์บอกแม่ด้วยนะ ช่วยแม่กับเฌอแตมเลือกหน่อยนะคะ และถ้าใครสนใจไมค์แบบที่แม่ใช้ตอนนี้นะคะ ก็เป็นของ Hollyland LARK M ทู S นะคะ เดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดไว้ลิงก์ข้างใต้ไปกดดูกันได้เลย และถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆ วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กิน
อร่อยมาก
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ